โอ้ย งามคักค่ะ
โอ้ย งามคัก
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเพจอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็ทาง YouTube Sisaket Channel นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่สวนวนิดานะครับ เป็นสวนดอกไม้จังหวัดศรีสะเกษที่เปิดใหม่นะครับเพิ่งเปิด มาได้ไม่กี่วันนะครับเพิ่งเปิดมาเมื่อวันที่ 21 ธันวาคม 2565 นี้เองนะครับ ด้านหลังนะครับสวนนะครับเป็นดอกสร้อยไก่นะครับ ซึ่งกำลังจะสวยงามแล้วนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นดอกคอสมอสนะครับ ซึ่งเริ่มที่จะสวยงามแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศภายในสวนวนิดา สวนดอกไม้ศรีสะเกษกันนะครับ คุณผู้ชมครับ
โอ้สั่น ประทับใจ